การนำเสนอวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ในหัวข้อ นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย มีหัวข้อในการนำเสนอดังต่อไปนี้ครับ ด้านข้อมูลผู้สอนและบริบทของสถานศึกษา ข้าพเจ้า นายมนัสดีพร้อม สังกัด กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนสังขะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ สอนในระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชา ภาษาไทยพื้นฐาน รหัสท23101 จำนวนคาบทั้งสิ้น 18 คาบต่อสัปดาห์ บริบทของสถานศึกษา เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 2,189 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 127 คน ต่อมาด้านเนื้อหาวิชา ข้าพเจ้าได้นำเนื้อหาวิชามาจากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 สาระที่ 1 การอ่าน มาตรฐานท 1.1 ใช้กระบวนการอ่านสร้างความรู้และความคิด เพื่อนำไปใช้ตัดสินใจ แก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต และมีนิสัยรักการอ่าน ตัวชี้วัดที่ 3 ระบุใจความสำคัญ และรายละเอียดของข้อมูลที่สนับสนุนจากเรื่องที่อ่าน ตัวชี้วัดที่ 4 อ่านเรื่องต่างๆ แล้วเขียนกรอบแนวคิด ผังความคิด บันทึก ย่อความ และรายงาน และตัวชี้วัดที่ 8 วิเคราะห์เพื่อแสดงความคิดเห็น โต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน การอ่านเพื่อความเข้าใจนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคสมัยปัจจุบัน ข้าพเจ้าสรุปได้ 3 ข้อดังต่อไปนี้นะครับ คือ 1. ทำให้ก้าวทันสังคมยุคโลกาภิวัตน์ 2. ช่วยพัฒนาความรู้ ความคิด และการมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และ 3 นะครับ ส่งเสริมทักษะอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดีของชาติในอนาคตต่อไปครับ ซึ่งปัญหาที่พบนะครับ สามารถนำเสนอเป็นแผนภาพพีระมิด จากปัญหาเล็กไปปัญหาใหญ่นั่นคือ 1. ความสามารถในการเข้าใจเรื่อง ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ และก็ประเมินค่าเรื่อง ความสามารถในการสรุปใจความสำคัญและปัญหา ที่คาดว่าส่งผลต่อปัญหาทั้ง 3 ประการนี้ก็คือมาจากกระบวนการจัดการเรียนรู้การอ่านเพื่อความเข้าใจที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับนำไปสู่การคิดค้นนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการอ่านเพื่อความเข้าใจของผู้เรียน โดยเป็นกระบวนการทั้งสิ้น 5 ขั้นตอนนะครับ ที่มีชื่อว่า KQRS ตามตัวภาษาอังกฤษนะครับของแต่ละคำแต่ละขั้น กระบวนการ KQRS นั้นเป็นกระบวนการที่นำแนวคิดมาจากขั้นตอนการสอน PQRST KWL+ แล้วก็ SQ4R เป็นที่มาของกระบวนการ 5 ขั้นดังต่อไปนี้ครับ คือ 1. Knowledge คือการตรวจสอบความรู้เดิมหรือประสบการณ์เดิมของผู้เรียนนะครับ เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนได้มีพื้นฐานความรู้เพื่อจะนำไปสู่การอ่านในขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่ 2 คือ question คือการตั้งคำถามจากชื่อเรื่องครับ ขั้นนี้ผู้อ่านหรือผู้เรียนเนี่ยจะมีการตั้งคำถามจากชื่อเรื่องโดยที่เขายังจะไม่อ่านเนื้อหาของเรื่องนะครับ ตั้งมาตามแต่ที่นักเรียนสามารถตั้งได้จะเป็น 1 หรือ 2 คำถามก่อนก็ได้ครับ ต่อมาขั้นตอนที่ 3 ครับคือ read การอ่าน หลังจากนั้นผู้เรียนจะได้อ่านเนื้อหานะครับ และมีการตอบคำถาม จากการตั้งคำถามที่ตั้งไว้นะครับ การตอบคำถามโดยการค้นหาคำตอบ ในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือว่าหากผู้เรียนนะครับ ยังไม่เจอคำตอบก็สามารถตั้งคำถามที่คาดว่าน่าจะเจอได้ในขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอน read นี้นะครับ ต่อมาครับขั้นตอนที่ 4 คือ summarize summarize คือการสรุปเรื่องที่อ่านนะครับ หลังจากที่ผู้เรียนได้ตอบคำถามจากคำถามที่ตั้งไว้แล้ว ขั้นต่อมาคือผู้เรียนจะมีการเขียนแผนผังความคิดนะครับ และก็สรุปเป็นใจความสำคัญนะครับ เป็นสำนวนภาษาของตนเองนะครับ ในขั้นตอนที่ 4 นี้ และมาที่ขั้นตอนที่5นะครับก็คือการสะท้อนความคิดนะครับ ก็คือการแสดงความคิดเห็น การแสดงความรู้สึกต่อเรื่องที่อ่านนั่นเอง 2. ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง 2.1 เชิงปริมาณ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านเพื่อความเข้าใจ โดยใช้แบบฝึกพัฒนาการอ่านเพื่อความเข้าใจ โดยร้อยละของคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนทั้งกลุ่ม จากการทำแบบทดสอบวัดความสามารถด้านการอ่านเพื่อความเข้าใจหลังเรียน ร้อยละ 80 ขึ้นไป และผู้เรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ด้วยแบบฝึกพัฒนาการอ่านเพื่อความเข้าใจในระดับมากขึ้นไป 2.2 เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีความสามารถด้านการอ่านเพื่อความเข้าใจ สามารถศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเอง และนำความสามารถด้านการอ่านเพื่อความเข้าใจ ไปพัฒนาสติปัญญา การแก้ปัญหา และสามารถประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม ผู้เรียนมีความสามารถทางด้านการอ่านเพื่อความเข้าใจนะครับ ได้ดียิ่งขึ้นสังเกตได้จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในเรื่องต่อๆมาถัดจากการอ่านเพื่อความเข้าใจนะครับ ก็สังเกตได้ว่าผู้เรียนนะครับ มีความสามารถทางด้านการอ่านเพื่อความเข้าใจหรือว่าสามารถเรียนรู้ได้เร็วมากยิ่งขึ้น อ่านแล้วเข้าใจเนื้อหานะครับ ได้เร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถทำงานได้สำเร็จลุล่วงมากขึ้นนะครับ แล้วก็พัฒนาความรู้ความคิดการแก้ไขปัญหา แล้วก็สามารถศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเองนะครับ จากภาพเนี่ยเป็นการจัดการเรียนการสอนเรื่องการโต้วาที ซึ่งผู้เรียนจะต้องมีการหาความรู้นะครับ เพื่อที่จะได้มานำเสนอมาประชันกันนะครับ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าตัวผู้เรียนเองก็สามารถนำเสนอได้ดีนะครับ ผ่านกระบวนการศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเอง อีกทั้งการนำเสนอด้วยรายงานโครงงานนะครับ ก็ต้องมีการศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเอง แล้วก็ต้องใช้วิธีการอ่านเพื่อความเข้าใจ อีกทั้งใช้กระบวนการกลุ่มในการช่วยการทำงานนะครับ ซึ่งก็ได้ผลงานที่เป็นรูปเล่มนะครับ แล้วก็การนำเสนอหน้าชั้นเรียน ซึ่งผู้เรียนเองก็ตั้งใจนะครับ แล้วก็นำเสนอได้เป็นอย่างดี ผลการพัฒนาเชิงคุณภาพนะครับ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะทางวิชาการ ซึ่งทางโรงเรียนสังขะนะครับ ได้จัดมหกรรมวิชาการต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวันสุนทรภู่ วันภาษาไทย หรือว่ากิจกรรมที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจัดขึ้นเพื่อแข่งขันทักษะทางวิชาการนะครับ ผู้เรียนเองก็สามารถที่จะมีการซักซ้อม มีการศึกษา มีการเรียนรู้ที่จะปรับตัวแล้วก็นำไปฝึกฝนนะครับ จนได้ผลการแข่งขันที่ดีและเป็นที่น่าพอใจนะครับ แล้วก็จากภาพเองก็เป็นผู้เรียนได้ไปแข่งขันทักษะทางวิชาการในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ แล้วก็ได้เกียรติบัตรมานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นผลลัพธ์ในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพที่เกิดขึ้นจริงในการจัดการเรียนรู้การอ่านเพื่อความเข้าใจจากสื่อต่างๆที่ผู้สอนได้ตั้งใจจัดขึ้นนะครับ ผู้สอนขอขอบพระคุณคณะกรรมการเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ